เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลส่งความสุขต้อนรับปีใหม่ระดับประเทศ ในงาน โมโน29 พัทยา Countdown 2025 Carnival of Happiness ดำเนินการจัดงานโดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา และสถานีโทรทัศน์โมโน29 ที่จัดขึ้นตลอด 3 วัน ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ ณ ริมชายหาดพัทยา ประเดิมวันแรก 29 ธันวาคม 2567 พร้อมมาตรการให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ทีปแชร์ เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วในการเข้าชมงาน พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ เงินรางวัลก้อนโตตลอดทั้ง 3 วัน รวยหลักล้าน รวยทันตากับเงินรางวัลรวมมูลค่า 2,200,000 บาท พร้อมรถปิกอัพ Isuzu D-Max มูลค่าสูงถึง 770,000 บาท สำหรับพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา คุณอัชรา บัณฑิตยานุรักษ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาการแทนปลัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคุณธัญญา วชิระบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการ และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน29 จำกัด คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัด คุณหทัยทิพย์ มัดจุ้ย ผู้อำนวยการด้านธุรกิจดูหนังออนไลน์ บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัด ร่วมงานเปิดงาน โมโน29 พัทยา Countdown 2025 Carnival of Happiness โดยมีคณะผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ ของเมืองพัทยา และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าร่วมอย่างยิ่งใหญ่ เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลส่งความสุขต้อนรับปีใหม่ระดับประเทศ ในงาน โมโน29 พัทยา Countdown 2025 Carnival of Happiness ดำเนินการจัดงานโดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา และสถานีโทรทัศน์โมโน29 ที่จัดขึ้นตลอด 3 วัน ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ ณ ริมชายหาดพัทยา ประเดิมวันแรก 29 ธันวาคม 2567 พร้อมมาตรการให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน พีทแชร์ เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วในการเข้าชมงาน พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ เงินรางวัลก้อนโตตลอดทั้ง 3 วัน รวยหลักล้าน รวยทันตากับเงินรางวัลรวมมูลค่า 2,200,000 บาท พร้อมรถปิกอัพอีซูซุดีแม็กมูลค่าสูงถึง 770,000 บาท สำหรับพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา คุณอัชรา บัณฑิตยานุรักษ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาการแทนปลัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคุณธัญญา วชิระบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการ และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ ช่องโมโน29 จำกัด คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัด คุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ย ผู้อำนวยการด้านธุรกิจดูหนังออนไลน์ บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัด ร่วมงานเปิดงานโมโน29 พัทยา Countdown 2025 Carnival of Happiness โดยมีคณะผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ ของเมืองพัทยา และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าร่วมอย่างยิ่งใหญ่
My body, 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 my body.